เหลือไหนโอ้ยังไม่ได้ปลาป่ะ
มันตอดอยู่เมื่อกี้
Da der de bort!
สวัสดีครับ ตกเบ็ดครับตกปลาตกปลาเห็นไงธรรมชาติเอ้ยเหยื่อป้อมด้วยครับ เอ้ย ย่อนลงจะซื้อ เวียงบ่นะบ่เวียงหรอมั้ง
ก็ต้องเพียงหรอก
ย่อนลงจะซื้อครับ
เอาเสื้อ
โอ้ยเบ็ดห่าง เบ็ดห่างเด้อ <laughs> พี่น้อง เบ็ดห่างแต่ก็หมานอยู่ได้อล่ะ
นะติดแล้วติดแล้ว
ฮะ ติดหรือติดสาหร่ายวะ
สู้อยู่ไหนนะ
สาหร่ายเปล่ามันดึงเหรอ
ไม่มันดึง
ลองเขาเรือด้วยโอ้ ดึงออกมา
ได้แล้ว โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่แล้วเนี่ย
เอาขึ้นมาขึ้นมาลากขึ้นมา
มาจับ
ปล่อยลงมาเอ้ย ปล่อยลงมาปล่อยลงมา ปล่อยลงปล่อยเบ็ดเอาไว้เดี๋ยวปล่อยเสือกออกมาปล่อยเสือกออกมา
จะจับอะไรไม่หรอก
บอกครับว่าปล่อยเสือกไงเสือกออกมา เอาออกสิครับ
เอาไง
ฮะ
น้องออกให้หน่อยดิเอาได้อะ
ไปเข้าฝั่ง ใครขับเรือ ดูมาดูมาซี่ละบัวเบียร์พอได้
เนี่ยโอ้ยท่านอีกก็ว่าเอาป้าออกไงเขา โอ้ย โอ้เดี๋ยวป้าแล้วครับเดี๋ยวป้าแล้วตัวที่สองนะครับ โอ้ โอ้ โอ้ครับ สองตัวแล้วนะครับพี่น้อง นี่ครับเหยื่อเก่าๆเลยนะครับแต่กระหมานคือเก่า ครับ
ต้องได้อยู่เธอลอง
บอลไอหมูผมมันเคยลงแล้วพี่เด่น มันบอกติด โอ้เอ้ยเอ้ย
เปียกขึ้นต้นใหญ่แต่
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
มาลูกมา
เย้ ตัวที่สามครับเอ้ยหมานหมานหมาน เห็นพอห่างๆนี่ก็หมานนี่ โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้
Also stop. ตกดูกันตก
สามตัวเลยเด้อ
มันติดปลาหรือติดอะไรเนี่ย หักแล้วเบ็ด
ฮะ
ไม่รู้ว่าเธอไม่มีเหยื่อ เอาฉันแต่ปลาฉันทำเบ็ดก็หักปลาก็ใหญ่เอาตก
<laughs>
นี่ไงเปียงงอลงของ
โอ้
แล้วทำไม
โอ้ยโอ้ เอ้ยเอ้ยใหญ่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 หนักด้วย โอ้โอ้โอ้เอ้ย โอ้ยโอ้ ฟิชเอ้ยเอ้ย เอ้ยตัวที่สี่วัดคือหมาแต่วะ โอ้หมานเสยหมานเสยนี่ ปาด หนู
นี่ไงเดี๋ยวพี่
ตัวที่สอง
เดี๋ยวนี่นะนี่นะว่าเออเหรอ
ชนะจากการ
ย่อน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 
ปลา
ย่อนลงไหมมันติดมันจะหลุด
เอ้ย ไปแล้วปลาตีปลากัน
ครับ
เอาเกี่ยวแล้วพี่นิด เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
อ้าวเบ็ดฉันหลุดแล้วบ่ ตกมันแบบหักๆนี่แหละปลาไอ้จะไปไหนในเหยื่อปลาเหรอ ต้มให้แมว เกือบหลุดแล้วเนี่ยเปียกนิดเดียวเอง
ตัวที่สามครับ
เบ็ดหัก เบ็ดหักอ่ะ
โอ้ได้แล้ว
เดี๋ยวสัก
ตัวเล็กจัง
อ่ะต่อเองถอดเอง พอว่าง
โอเค
โอ้ โรเบิร์ตเอ้า
ตัวปลาไอ้ตัวหัก เนี่ย ต้องเดินเนี่ยเดี๋ยว
โอ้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 ห้าเอ้ยต่อจะซื้อ สองเทื่อแล้วต่อจะซื้อนะ
ย่อนในเชอร์เลยผมมาห้าแอนที่ได้
แล้วออกไง
ฮะ
ออกไง
เอากระดึงออกมาได้หรอถอนออกมา ไม่ยังมันจะบอกออกโอ้ถอนแห้งๆ จับข้อมันบนข้อแย่งครับว่ามันกระดึงออกมา
แล้วนู่นเหรอ
โอ้ยเออ
เนี่ยต่อสองเทื่อหายเลยวะไปอาหลานเลย
เรามีนะ เมื่อมาเพื่อนเรา
ตัว
พอได้
เฮ้ยป้าอย่างเฮ้ยอย่างลอยวะ
Du må ta bort den der. Du må den.
ห้าตัวครับห้าตัวโอ้ยตัวหน่อยหามเลย หน่อยแห้งแล้วเนี่ย หาโต๊ะนะครับเด้อ
ได้
รุ่นหน่อยวะโอ้ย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 
ใหญ่ไหม
โอ้ยโอ้ยโทษโทษไม่โก้โทษไม่โก้
โอ้
โอ้ รูเบิร์ต โอ้ยเอาไหนตาหน่อยไปเลยเอ้ย
พูดนะ
รีบไป
อะไรเบีย
รีบเกินไป
เซ็งเลย เขาก็นึกว่าโทษก็โตไว้รูเบิร์ต
เอาลูก
อันนั้นเป็นปลาอะไรหักเหรอ
โอ้ยเกี่ยว ไปโก้ออกมาไหนไปโก้
Kveitestanga mi. Ja, jeg prøver på kveite. Der har knute på tråden.
ฮะ
เดี๋ยวรับไอ้พี่เอครับอีกเลย
โอ้ โรเบิร์ต ก็หมานะวะ
เบลเลอร์
เดี๋ยวมาโถดอีกโอ้ ไม่ใช่ย่อยเว้ยโรเบิร์ต ฮะ
เนี่ย ใส่พี่ให้แค่ฮี่ใส่หาฮะ
ไม่ได้พูดแต่โคตรร่างไงเดิมเลย
ว่ามันต้องไปจะไปขนาดอีกว่า
แมน
ต้องก็จะเรื่องนั้นแบบ ดีเอพลอด
อยาก
บอกมันคนละอันนั้นป้ากันโอ้ ไอเนี่ยมันคือปลาโถสอันนี้ไอ้มาตกแต่ปลาไส้
มันใส่ใหญ่
ฮะอันนี้ปลาไส้
ใส่มันใหญ่ นี่มันใส่
อันนี้ปลาโทส
โอ้ย
โอ้
โอ้
ท
มันใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะหนูว่านี้ใหญ่
ส ใหญ่กว่านี้ก็มี
มันมีตั้ง 20-30 โลนู่นอันนี้ตัวลูกมัน
ใหญ่กว่านี้ก็มี เนี่ยบัตทส
เหมือนแซลมอนเลยนะลายมัน ลายตัว
โอ้ยมันจะหมักเกาะของเขาเนาะ ก็เลยเงือดเลย
เขาไม่แก้อะไรเขาแก้การหรือเปล่าของท่านมา
หน้านี่อ๋อ ลาก
Jeg må lete litt.
เอาแล้วเอาตัวคนที่น้ำตาหรือเปล่า
Her er ikke fisk å få.
เบ็ดหัก
Jo, nå kommer det, nå kommer det,
มัน
ปลามาแล้วสัตว์ตกไป
kommer det, kommer det, kommer mat!
โอ้เบ็ดก็มันอยู่ในใกล้เกาะกันอากาศเลย <laughs> ไปทางไหนดีเลยเนี่ย
จะปิดแต่ ได้อะ
อะไรเฮ้ย
ได้แล้ว
<laughs> โอ้ย ปิดิษ ดึงอยู่กันลึงกันมาที่ดอกเฮ้ยดึงกันมาซาๆเรื่อยๆเรื่อยๆไหม
รอให้นาออกให้
เนี่ยหาออกยิงที่ลา ไปแล้วนะ เพราะนาน
เอ้า
บ่ผาขึ้นมาไม่สั่นเลยอ่ะ
ว่า ชวดเวลาตัวที่ติด
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห โอ้
Han Bjerte stanga bøyde seg dobbelt.
แม่นปะล่ะ
สีไหน
เฮ้ยโอ้ย บ่
เอออย่า
โอ้ดินแห้งแล้วว่ะ โอ้ ตายตาย
ได้ได้
ปลาไซครับปลาไซ เหงื่อเกียร์หายก็ได้เนาะพี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ นี่นะครับเหยื่อปลอมนะครับ ปลาไซกับปลาถด นะครับ
Jeg mista bolten.
เอ้า ได้เฉยเลย
โอ้ติดอีกแหละ โอ้แต่ละตัว ทดให้เขาเนี่ยแม่เขาบอกได้วะ
โอ้นะนี่เกี่ยว
โอ้ วันนี้ก็ทำสถิติครับ
มันเอาขึ้นไม่ได้แล้วเบ็ดไม่อยู่ต้องเอาเบ็ด
เปียกอันนี้มันเกี่ยวสามตะขอเลยทำไง
เหนือเขาออกไปละสามนั่นแหละ ออกแต่ละข่างเลยเนาะ โอ้ เหมือน
สี่ตัวครับ
หกตัวแล้วครับหกตัวแล้วครับวันนี้ ก็จะทำสถิติ
ทำไม่อย่างเลย
ปุ๊บบ่ต้องเวียงใกล้ได้ครับเพราะว่าเขามีเรดาร์ซองอยู่ ป้าอยู่ระแวกนี้แหละครับ
เบ็ดตัวเอ้ปลาใหญ่เบ็ดงอ
เอ้ย
แล้วตัวเท่าไหร่แล้วนะ
ตัวที่10แล้ว
เฮ้ย
ตัวที่10แล้ว
ตัวที่ห้า
ตัวที่ห้า
โอ้ยหลุด <laughs> หลุดเลยหลุด โอ้ยเอาไหม
นี่ตกไปเนี่ยใครจะทำเนี่ย ไหนจะดอกไม้อีกจะลืมดอกไม้ทำถึงเที่ยงคืนนะ
โอ้ยเดี๋ยวมานั่งบีได้หรอโอ้
งานเข้าแล้วทีเนี้ย <laughs> ต้องเอาปลาออก
มันต่อหล่อจะซื้อกันรุดว่ะ
เพื่อไปย่ำแบบนั้น
สองเถื่อสามเถื่อแล้ว นะอุ้ย
ไปย่ำ นะไปเปียกเหมือนตัวใหญ่เลยนะ <laughs>
เนี่ยรุดอีกแล้ว
ตัวที่ห้า
เบ็ดเขาอ่อนนะว่าปลามันตัวใหญ่ว่ะ
เบี้ยไปฝั่งนั้น
คือฝากเขา เรียบมาก นายแล้วก็วันนี้
ไม่ได้นะ
เราไม่ได้ทุ่มเข้าฝั่งนะยังไม่ทุ่ม
ต่อเฉยๆ
อ๋อ
ได้นะ
มันครับมัน
หมาน
โอ้ยลงไปเลยกัน
ไม่ใหญ่อะ
โคตร เยอะล่ะ
โอ้
โอ้ ไปได้โทษว่ะ
แล้วดิ
โอ้ยก็ได้แต่ไส้ได้เขานี่แหละ
เหลือใจ
โอ้ย <laughs> ปาด12 11ตัวเลยเด้อ
เฮ้ย
Der var Isa. Nisa, en liten hval.
โอ้ป้ามึงแม่มาเมื่อไรป้าก็ไม่ได้นะ
Da ble fisken borte.
อุ้ย
ได้ครับ
ตัวนี้ก็เหมือนตัวใหญ่มาเร็ว
เอ้ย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  เอ้ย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 
อันนี้มันเขียวไอ้โอ๊ย
โอ้ไปแล้ว
ฮิว
แดดมาแล้ว
อ๋อไปแวะเอาเด้อป่ะนี่
ของไอ้โอ้จะลงไปฝันไป ยังไม่ได้ปลา
ดึงอ้าวได้เฉย
ของเธอไม่ไปก่อน ใครจะล้างเรือ
เราเนี่ย
ใครจะทำปลา
เอง เฮ้ยน้องได้แล้วนะ
ปากมาดูมัน
โอ้ย เอ้ย
Moder jord. Nei.
โอ้ เนี่ยพอรุดโอ้ใหญ่อยู่ได้ล่ะรุดเสยนะ โอ้ ใหญ่อยู่บิ๊กอยู่ รุด
ต่อแล้วนี่ปลาหย่อนลงไปก็ต่อหย่อนลงไปก็ต่อไอ้โอ้ทำไมไม่ต่อ
เฮ้ยได้แล้ว
อ๋อดูมันเขาก็ดึงขึ้นดึงขึ้นกัน
อุ้ย หลุด
เฮ้ยว้าวดูบ้านอ่ะ
หลุด หลุด ก็อันนี้
น่ะอันนี้ก็หลุดเหมือนกันเลย
โอ้หลุด ได้กี่ตัวละ20
15ตัวแล้ว ฮะ โมโหแกมันตัดย่ำใดก็ย่ำนั่นแหละ
แต่ของใต้ท้องเรือไปแล้วไม่รู้จะทำอะไร
โอ้มันถ่ายป่ะโอ้ ได้ป้าอยู่ป่ะ
เดี๋ยวก็ ถ่าย
Hvor mye skal dere ha? Hæ?
ฮะ
Hvor mange skal dere ha?
คนมาเมียนก็มีห้า เราจะเอาเยอะแค่ไหนล่ะปลา
โมโหแล้วบ่ได้ ลงมันจะสิเนาะโอ้ติดอีกแล้ว โอ้ยยังไม่ไปก็ติดนะ บาดเอ้ยเอ้ยเอ้ย
หอยโอมหมุนรอบ
เฮ้ยเฮ้ยอย่านะเว้ย อย่ามาอยู่กับเฮาเด้
หอยไม่กูเอามิดกันต้องมาขวางทางเลย
Den er ikke i veien. Den henger bare der.
เฮ้ยไอ้ยา
โอ
โอ้้16ตัว ฮิว
เอง
ฮะ
Kanskje den er stor nok til han Henry, den der.
อาจจะตัวใหญ่เท่าไปให้ตาแฮนรี่ได้
อืม
ก้างปลาเทศ
อึ๊บ 16ตัวครับ16ตัวแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว ว่าตัวหน่อยวะ ดิ้นไม่แรงเลยวะ โอ้